เลยครับมอบเลยครับ
โอเคขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับช่วยกันแนะนำ
เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 2 กันยายน ที่ห้องทัพพระยาศาลาว่าการเมืองพัทยา นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ร่วมกิจกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังยาเสพติด เครือข่ายด้านยาเสพติด โดยมีนายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา พร้อมคณะผู้บริหารเมืองพัทยา นายบรรลือ กุลวณิช ประธานสภาเมืองพัทยา พร้อมนายบรรจง บัณฑูรประยุกต์ รองประธานสภาเมืองพัทยา และสมาชิกสภาเมืองพัทยา ร่วมมอบเกียรติบัตร สืบเนื่องจากปัญหายาเสพติดยังคงเป็นปัญหาที่สำคัญที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน กระทบต่อภาพลักษณ์และชื่อเสียงของการท่องเที่ยวเมืองพัทยา ดังนั้น เมืองพัทยาโดยฝ่ายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จึงได้จัดกิจกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังยาเสพติด หรือเครือข่ายด้านยาเสพติดขึ้น เพื่อสร้างภาคีความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการร่วมกันเป็นพลังในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยจัดการอบรมสัมมนาขึ้นในวันที่ 29 ถึง 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีเครือข่ายด้านยาเสพติดเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 300 คน และจะมีการบูรณาการขับเคลื่อนในนาม Better พัทยา White Team ต่อไป
ก็กิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ ที่จะให้พวกเราได้รู้จักแยกแยะต่างๆ แล้วก็นามเมืองของพัทยาให้เราหน้ามองหน้าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ ตามนโยบายของท่านนายกเมืองพัทยานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่
ขอบอกเลยครับว่าเมืองพัทยาเนี่ยมี ทุกท่านที่มาร่วมกันที่เนี่ยต้องการให้คนที่อยู่ในเมืองพัทยานะครับ สามารถแก้ไขได้ตน
นะครับโครงการด้านยาเสพติดนะครับถือว่าเป็นเครือข่ายในการป้องกันปัญหายาเสพติดให้เมืองพัทยาตามนโยบาย Better พัทยาของท่านผู้บริหารเมืองพัทยาทุกท่านนะครับ ซึ่ง ติดคำว่าสภาวัฒนธรรมต่อไปด้วยนะครับ ท่านสมาชิกสภาเมืองพัทยาทุกท่านครับขอบคุณนะครับ ท่านเลขาแก้ไขปัญหายาเสพติดเมืองพัทยาสำนักปลัดครับขอบคุณท่านนายกและคณะผู้บริหารทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรสำหรับผู้ร่วมกิจกรรมเครือข่ายด้านยาเสพติดนะครับซึ่งได้ดำเนินการ เสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวันที่ 29
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.